บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาภ สะพังระ สังเยปิวิงสุ นราสภาตันหัง กราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกาสัพเพปะติทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมตาวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะทะเยเมอะ นุรุทโธสารีปุตโตจักทคิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจะวามเกทะ ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุง วามะโส ตะเกเกสะโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปัก ผังกโรนิสินโยสิริสัมปันโนสะ โสภิโต มุนิปุง คะโวกุมา ระกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะเทวโกโสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุญโญอคุลิมาโรจะปุปาลีนันท สีวลีเถราปัญจอิมา อิเมชาเตชาตานะลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตา ชินสาวกาเอเตสีติมหา เถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตา สีละเต เชนะอัง คะมังเคสุ สันทิตา ระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตระตกัง ทะชะคังปัจฉโตอา สิวาเมอังคุลิมาลกังขันธ โมระ ปริตัญจะอาตานาปิ ติยะสุตตกังอากาเส สะทนังอาสิเส สาปา การัน การสันติตา ชินา ชินานา นาวระสังยุตาสัพ ตัปปาการังอัง กตาวาตาปิ ตาทะสันตะชาตาพาหิรันขัต ตุปัตถวาอะ เสสาวินะยังยันตุอนันตชินะ เต ชะสาวะ สะโตเมสะกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัจฉรมัต ธัมหิวิหะรันตัง มะ หิตะเล สะทาปาเลนตุ มังสเพเต มหา ปุริสาสเก อิเชวมันโตสุคุโตสุรักโข ทินานุภาเวนะจิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเว นะชิตันตรายโย สัทธัมภานุภาปลาลิโตจะมาริชินะปัจจเรติ สิบสาม พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตโคระชะเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มารา ติเรกมะพิยุต ชะ ทิตสัพพรติงโครัมปนาวะ ละวะกะมัก ขมทักทะยะคังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขะชาวรังอาติ มัตภูตังทาวคีจักกมะสนีวะสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะคะ ขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชะนปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตะมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะ กันทมุทรังอิ วะขัมพินียาจินจายะทุตตะวะ จะนัง ชนะกายมัจเจสันเตนะโสมัตถิวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจจะ กะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะ มนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปจริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชิ ภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเถระภุชเคนะ ธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิติภูชะเคนะสุทัตถหัตถพรัมมังวิสุทธิสุติมิต ทิ ภกาพิธานัง ญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอเตปิพุทธชยมังคลอัตถ คาถาโยวจาโนทินะทิเนสะ ระเตมตันทีหิตวา นะเนกวิธินา นิ จุปัตถวานิโมคังสุขังอะ อิทเมยะนโรสะปัญโยมหาการุ การุณิโก นาโถ หิตายะสัพพปานิยังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตนังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชะยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒ โนเอวังตวัง วิชโยโห โหหิชยันสุชยมังคะเลอะปะระ ชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคม เรอภิเสเกสัพพพุทธานังอะ ขัปปัตโตปะโมทติสุนัขขันตัง สุมังคลังสุปะพาตังสุหุตถิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุ อิทังพรหมจาริสุจัก ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปะทักขิเนปะทักขินีกัต ตวา ละพันตเปปะทักขิเนภวะตุสัพพมัง คะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาธัม มานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต